พี่น้อง น้อง มาแล้วแม่ จักหน้อยเป็นแล้วได้ไปทุกงานได้นะ
อ้าว ตั้งขา กดไอเออ
เอาหยัง
เลื่อนลงมาเตอร์สุด เลื่อนลงเออ ใต้สุดครับ
กดโอเค
อ่ากดโอเค
กดโอเค
ลง
โอเคหน้าจอป่ะเนี่ย นี่ติ๊กคำโอเคที่ละ
นี่
เออโอเค อันนี้คือขาเริ่มต้น
นั่นไม่เห็น
การตั้งบัดนี้นะ เอาการตั้งนะคือไอสตาร์ทนี่นี่ lamp นี่เปิด เดินขึ้นไป lamp on lamp on
แอปออน
at start
ขึ้นไป
ก็เปิด on บัดนี้นะ
ออน
กดโอเค เลือกเป็น on
กดโอเคก่อน
เลือก on นะ
เฮ้ย เนี่ย เหี้ยแล้ว
เข้าไป setting lamp lamp
แอมออน กดโอเค
โอเค เดินขึ้น
แล้วก็กดเลื่อนขึ้นมันจะเปิดเป็นออน
โอเคบัดนี้ เดินขึ้นไปอีก
อืม
เดินขึ้นไป บานนี้ pan tilt เข้าขึ้นไปอีก อีกตัวหนึ่งคำว่านี่ invert pan
Invert pan
โอ้
ถ้าถ้ามันมีสมมุติว่ามีสองตัวอ้ายต้องเปิดตัวหนึ่งเพื่อให้มันมันหมุนเข้าหากัน เปิดตัวนี้ก็ได้อ่ะเปิดตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้
on ตัวนี้นะ ตัวนี้ on อีตัวหนึ่งน่ะเบอร์สิบเจ็ดนะบ่ต้อง on
โอเค
โอเค อ่ามันสิหมุนเข้าหา กันขึ้นไปบัดนี้
Invert pan
เดินขึ้นไป อันนี้นะคือบ้านเลขที่มัน
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม
ดี เอ็ม เอ็กซ์ address อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งละคือแล้วตัวนี้ตัวแรกซ้ายมือเฮาก็ได้
โอเค
เสร็จอีกตัวหนึ่งต้องมองนี้ต้องตั้งเป็นสิบเจ็ดแล้วก็โอเค
แล้วแล้วตัวนี้โอเคแล้วบ่นี่
แล้วแล้วโอเคแล้วแล้วตัวนี้นะพอแล้ว
มันก็ยัง
exit แล้วก็ปิดเปิดใหม่
เออว่ะ บ่มี exit ได้อันนี้
อ๋ออก็ได้ โอเคก็ได้ cancel back back เออ back back อ่า
Back
พอปิดเปิดใหม่ปิดสำเร็จเรียบร้อย
ถามอยู่นี่ล่ะ
อ่า ถ้าเกิดมีเฮาเจอแบบนี้
เอาใหม่นะ setting ใหม่
มันแฮง setting ไหมอ่า เลื่อนลงเตอร์ เลื่อนลงเตอร์เลย มาโหลด default อ่า โอเคไป อ่า กดโอเคหน้าจอ touch screen โอเค ปึ๊บ อ่า ตัวเมื่อกี้นี้ ตั้งแล้ว อ่า ตัวนี้ตัวนี้ lamp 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 on
ออน แรมออน
lamp on when start at start ถ้ามันเปิดไฟก็แต่เปิดเครื่องมาโหลด เปิดหลอดนั่น
โอเคแล้วว่ะ
เลือกโอเคซะก่อน เลื่อนขึ้นนะมันเป็นโอเค on เออ on เลื่อนขึ้นไปบัดนี้
บ่บ่ตัวนั้นบ่ต้องกลับ
นะครับว่าแพ้ invert pan
ตัวนี้มันกลับ
ตัวเมื่อกี้ที่เปิดแล้วตัวนี้บ่ต้องเปิด
เอาตัวนี้กลับจังได
ตัวนี้บ่ต้องเปิด
ปล่อยเลยเนาะ
เออ off ไปนี่แหละ
ไปใช้บัดนี้
อ่า ขึ้นไป address บ้านเลขที่
กลับเพจเลยอะ
ดี เอ็ม เอ็กซ์ address
ต้องเป็นสิบเจ็ด
อ่า
สิบเจ็ดบ่
โอเค
สิบเจ็ดโอเค เลื่อนไปสิบเจ็ด
โอเค โอเคก่อน แล้วก็เลื่อนไปที่สิบเจ็ด
กดนี่บ่
เลื่อนขึ้นกดขึ้นกดขึ้น
โอ้
พอมือตั้งนั้นตัวนี้เฮากลับ
ได้
ได้โอเค back กลับเลยบัดนี้